บรรยากาศตอนเช้านะครับ โอ้ย สองตัวนะครับอาจารย์ใหม่ อาจารย์ไม้เอาลงนะครับ ตัวแดงดำ จริงๆ ปล่อยไว้มันก็ดีอยู่เนาะอาจารย์เนาะ แต่ว่าอาจารย์เราบ่อยู่นะครับ อาจารย์เราสิไปธุระ ก็เลยจะเอาว่าวลงไว้ โอ้ สวยงามครับอาจารย์ สนูดังดีเนาะ สนูดังดีครับ สอดแจ้งปัดเลยพี่น้องนะ
พอดีมันเลยอยู่ได้ ลมแฮงมันสิขาดอยู่นั่นล่ะ
มันก็ทรายสวยงามเลยครับ พี่น้องนะครับ เบิ่งเอา แดงดำ นี่หลุดแล้ว หลุดลมแล้ว
หลุดก็บ่หัวสักกินเนาะ
เมื่อคืนนั่นมันลมสูงเนาะอาจารย์เนาะ กระตุกน้อยเดียวขึ้นติดลมเลย โอ้ สวยงามครับ หน่วยนาย หน่วยนายลง โอ้ สวยงามครับ สวยงาม สวยงามเว้ย เล่นเสยเว้ย พี่น้องครับ นะครับ ไอ้ตัวดำ โอ้ ขาดงามเนาะ ซัดทีเดียวอาดลาดเลยพี่น้องครับ อาจารย์เราสิไปธุระครับมื้อนี้ อาจารย์ไม้เราสิไปธุระ ก็เลยต้องเอาลงไว้ เดี๋ยวบ่มีคนเบิ่งให้เรา
บ่ลงบ่ได้ มันสิหามัน ว่าวใหม่ๆ ขึ้นดีๆ มันสิ
ฮะ <coughs> ตากแดด ตัวนี้สีแดง สีเขียว เขียวดำนะครับ เขียวดำที่ผมถ่ายพี่น้องเบิ่ง ตัวนี้ก็ขึ้นสวยงามครับ เอาลง ผมเบิ่งบ่ทัน เอาลงบ่ทันนะครับ ขึ้นสวยงามเลยตัวนี้ ขึ้นคู่กันนะครับ ที่ผมถ่ายพี่น้องเบิ่งในตอนเช้าๆ นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศช่วงเช้า โอ้ มีแต่บักจังๆ แต่เนาะ รุ่นใหญ่เลยครับ คือพอเล่นพอดีนะครับ บ่เล่นแฮง เล่นพอดี แล้วก็ดึงพอดีพอดีเลยพี่น้องนะครับ
พอดี
แต่ว่าเด็กน้อยเล่นบ่ได้ดอกพี่น้อง มันตึงคักตึงคักอยู่
2 เมตร นี่จะบักลูกสวยๆเลย คาดแบบไหมก็บ่อยากซ้ำรอยเก่ากระดาษเก่านั่นล่ะแต่เฮาก็เปลี่ยน
เปลี่ยนสี
สีเปลี่ยนคาดใหม่
ให้มันสวยงามขึ้นครับ
สับใหม่ เขาก็สิว่าโอ้ยผู้เก่าก็เฮ็ดแต่แบบเก่าน่ะเขาสิว่า
<laughs>
เอาผมก็ต้องออกไอเดียคาดออกมาใหม่
งามครับสวยงาม บรรยากาศช่วงเช้านะครับช่วงเช้าเอาเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องในเบื้องน้ำนะครับโอ้อากาศดีผมก็อาจารย์ไม่อยู่นี่แหละครับอยู่ทงอยู่ทาคือเก่านี่แหละอยู่หม่องเก่านี่แหละบ่ไปใส่มาใส่ดอก อยู่กับวาวกับนี่แหละกับทงหน้ากับเตียงหน้านี่แหละครับ ยามเช้าก็แล่นเล่นนะครับอาจารย์ไม่เราสิไปธุระนะครับ เอาวาวลงไว้เรียบร้อยสองตัว เมื่อคืนเอาขึ้นสองนะครับ
มันบ่ทันเกี่ยวเขามันขึ้นหลายบ่ได้
เกี่ยวเข่าขึ้นหลายบ่ท่านเกี่ยวเข่านะครับสถานที่บ่ค่อยมี
กันเกี่ยวเขาแล้วนี่ย่างหน่อยขึ้นมือละหา
สี่ห้าโตแล้วครับ
เออมีจะเบารุ่นๆเลย
รุ่นนี้แหละครับพี่น้องที่เบิ้ง
เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งนี่
สวยงามครับ
มีแดงดำมีเขียวดำ
เอาลงเรียบร้อยแล้ว เอาลงไว้กับยุทธงนี่แหละครับอาจารย์ไม่ผมกับยุคน้ำอาจารย์ไม่นี่แหละ
เตรียมตัวไว้หลายอยู่พุ่นไม่เตรียมตัวไว้พี่เริ่มเฮี้ยงนี่ก็หลาย
ไม่ก็ยังเหลืออีกเยอะ
ตัวไว้ ผ้าแห้งไว้แล้วเรียบร้อย ปีกว่าตายลงมาอยู่สภาพเดิมเห็นบ่
ปีกยังคงเดิม
อยู่วัดขึ้นสอดแจ้งลงมาก็อยู่สภาพเก่า
ถ้
นี่ซุปนี่ขึ้นเมื่อวานนี่
าปีกว่าแห้งนี่ก็คืองอลงคลองเลยอาจารย์
มันสิแบน
แอนนั่นมั้
เออ นี่คันแห้งแล้วนี่เห็นบ่ลงมาก็อยู่สภาพเดิม
แห้งแล้วลงอ๋อครับ
เห็นบ่นี่ ลงมาก็อยู่สภาพเดิม นี่คือปีกไม้แห้งแล้ว
ปีกไม่แห้งแล้วที่เป็นแบบนี้นะครับ
ก็ไม่เป็นเท่านั้นแหละแต่ว่าเฮาพาตากแดดแต่มันแห้ง พอมันแห้งแล้วปีกมันบ่ตาย
ปีกบ่ตายกลับลงมาก็คือเก่า
ริ้วว่าใหญ่เด้นี่ริ้วน้อยๆแต่ว่า
คง ปีกน้อยๆเด้ครับน้อยๆ
ปีกว่าใหญ่
แต่ว่าอยู่ได้เบิดขึ้นแล้วก็
ลมแห้งกระสู
ลงมานี่ก็คือ
ก็อยู่คงเดิม
คงเดิม
เนี่ย
นะครับเลี้ยวเลี้ยวเนี่ยน้อยนะครับ
ลงมาก็อยู่คงเดิม นี่ตัวนี้แข็งกูมูน้อย
เป็นทหารคืออย่างนี้เด้พี่น้องผมเบิ่งแล้วเป็นทหารว่าคัก แต่ว่าทางสู่ลมได้คือเก่าลมนรกก็สู้ได้ครับ
เอ้าเมื่อนั้นนี่ลมนรก
แอนว่ามันโอ้ยว่ามัน
ลมนรกเอาบักนี่ต้องขึ้นเฮ็ดแล้วไม่เอาบักนี่ขึ้นเลย
ปีกจอดกัน <laughs> ปีกกลางหลังมันจอดกัน
เนี่ย
มันโกงคักหลาย แต่ว่าก็ยังคงเดิมนะครับขึ้นสภาพเก่าได้คือเก่า
มันก็ขึ้นอยู่สภาพเดิมมัน
ถ้าไม่มันตายมันไม่มันอยู่แล้ว
ริ้วน้อยๆแต่ว่ามันรับลมดีรับลมดีมันบ่หักนี่เด้เฮาใส่แล้ว
ครับใส่กันไว้เรียบร้อยแล้ว
กันไว้เรียบร้อยแล้วนี่ผ่านเลย
ผ่านเลย
ลมนรกแตกนี่มาเลย
โอ้ย
กันบ่ได้โตนมันมาเลยบ่มียาน
<laughs> ถามว่า
แต่ว่าคันลมนรกแตกให้เอา 3.5 ใส่
3.5 เซนมั้งครับ
แม่นคันลมพอดีเอา3ใส่ก็ได้
สามไส้สามไส้ก็ได้พอดีๆ
ก็พอดีตึง
ตึงนะครับ
แม่นอิงติ้ง แต่ว่าขันลมนรกเฮาเพียไว้
ต้องเพื่อไว้จัก
เพื่อ
3.5ซะ
จากเสีย นี่ได้ไปเอาน้ำจานตองมา
แง่งกันไปนี่แม่แมวได้ติอาจารย์
โว้ย ล่ายาเลย
ล่ายาเลยนะ
มันเหลียวเห็นไงเพราะเฮาสองไฟโค้มขึ้นไปแล้วมัน
มาบเลยดิ
มาโปรดมันว่าเบาอยู่จังไดว่าได้ติดไฟยากคันติดไฟแม่นอยู่
เดี๋ยวมันสิรู้เสียใจมัน นะ
แม่ซื้อมาให้คนละสองไม้เลยเนี่ย
เสร็จแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตาออดสิร้องเลยบ่นี่นะครับร้องเดี๋ยวมาฟังเสียงเมื่อว่าจะเป็นได ของตาออดกับ ของอาจารย์ไม่นะครับเนาะมาเบิ่งมาฟังใส่กันเบิ่ง <laughs> ตาออดผมบ่ฮู้ว่าตาออดนี่ตานูเป็นเด้อนี่นะครับไปฟังเสียง นะครับตามตาออดไปนะครับ ฟังเสียงสนู เฮ็ดแบบง่ายๆครับจับมามัดใส่หันใส่นี่เอาเลยนะครับนี่คือสไตล์ของตาออด นะครับผมก็บ่ฮู้ว่าเราเฮ็ดสนูเป็นบ่ได้แท้เราเฮ็ด เดี๋ยวฟังเสียงครับพี่น้องฟังเสียงซะก่อน มีถุงมีเติร์ดด้วยครับ ครับเพิ่นเฮ็ดเพิ่นแกงข่อยจังหน่อยครับเพราะว่ามีถุงมีเติร์ดด้วยครับพี่น้อง <laughs> โอเคอยู่โอเคอยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับเสร็จแล้วของตาออดนะครับ ตาออด มัดซ้ายมัดขวาเรียบร้อยเลยเดี๋ยวผมจะลองให้พี่น้องได้เบิ่งครับมาตามมาครับพี่น้อง นะครับ กล้องยังมาใกล้เด้อเดี๋ยว กล้องกระเด็น ฟังเสียงครับ โอ้โหครับหลายเสียงครับหลายเสียงนะครับ
ถุ่มม้วนเนาะ
ตะออดมีถุ่มมีเติร์ดพร้อมนะครับ
ถุ่มม้วนเลย
ถุ่มมวนแล้วก็เสียงเติร์ดสูงนะครับ ของตะออดตัวนี้ตะออดขอซะเด้อ <laughs> ขอตะออดอีกคือเก่าแหละครับ เพิ่นก็เฮ็ดให้ผมแหละครับแต่ว่า มักตัวนี้ก็ตัวเก่านะครับมีตัวหนึ่งอยู่บ้านผมใช้วาวเชื้อราเรียบร้อยแล้ว